พูดคุยกันในช่วงนี้กับโค้ชพี่ป๊อปค่ะ พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม
บ้านเราค่อนข้างนิ่งพี่ป๊อปนิ่งมา สองสาม วันแล้วก็มูลค่าการซื้อขายแผ่วมากเลยไม่ถึง สามหมื่น ล้านบาท แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเอาหน้า ไม่หลุด พันสามร้อย ก็ดีแล้ว แต่พอไม่หลุด พันสามร้อย ก็ดีแล้วเนี่ยย้ำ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 อยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ป๊อปให้น้ำหนักยังไง
ให้น้ำหนักในการไปทำอย่างอื่น
<laughs> ในเมื่อตลาดยังไม่ทำอะไรใช่ไหม
คือเราอะไรที่อ่านไม่ออกอะไรที่ดูไม่ชัดอะเราอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันนะฮะ
อืม
แม้กระทั่งอย่างอย่างหุ้นรายตัวเนี่ยเราก็เห็นหุ้นที่เราเออเล็งๆเป็นการบ้านไอ้ตัวที่ขึ้นก็ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วแล้วมันก็นิ่งๆมันก็ตกลงจะยังไงต่อจะ take profit เลยไหมอะไรยังไงณตอนนี้ถ้าถ้าให้แนะนำจริงๆถ้าเป็นสายเทรดสายเทรดก็ดูว่าตัวไหนถึงเป้าก็ take กำไรไปก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าตัวไหนที่มันดูแล้วมันเออมันก็ยังไม่ไม่น่าจะเข้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนั่งรอไปเสี่ยงเพราะว่าดูทรงแล้วเราเรามองไม่ออกว่า SET จะเอายังไงจะขึ้นไป new high ไหมหรือจะลงมา test ข้างล่างต่อนะครับเพราะว่าขึ้นก็ไม่ชัด
อืม
ลงก็ไม่ชัด ดังนั้นก็ถึงบอกว่าเราอาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นต่อก่อนนะครับ ส่วนไอ้หุ้น Watch List อย่างเงี้ยเราก็อาจจะตั้ง alert ไว้ว่าอ่ะถ้าผ่านตรงนี้ฉันค่อยกลับมาสนใจเขานะฮะถ้าสมมุติว่าอ่ะยังไม่ถึงตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อน ถ้าตัวไหนถึงเป้าแล้วก็กลับมาดูนิดนึงว่าเราจะเอายังไงจะออกเลยไหมหรือจะวางแผนยังไง การถึงเป้านั้นดูดูทรงว่าเออมันจะทะลุเป้าได้ไหมก็ค่อยกลับมาดูฮะอาจจะเป็นการตั้ง alert ไว้อย่างนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าไม่ใช่เข้าไปบู๊ตอนนี้เข้าไปบู๊เหนื่อยครับ
อืมอืม เออ
นะฮะ
พี่พี่ป๊อปพูดพูดประโยคนึงก็คือแบบไม่ใส่เงินแล้วนั่งรอนะ มันมีค่าเสียโอกาสเหมือนกัน
อืม ตอนเนี้ยคือคือถ้าเข้าไปพี่ว่ามันเสียโอกาสมากกว่าคือมันกลายเป็นเหมือนกับเราส่งคนไปนั่งเฝ้าเราส่งเงินไปนั่งเฝ้าแม้กระทั่งตัวเราก็ต้องไปนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยครับอืมพี่ว่า
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า
อืมถ้าเราอยู่เฉยๆ
พี่ป๊อปบอกว่าถ้าไม่งั้นเราก็ไปทำอย่างอื่น
อืม
หรือเราก็ไม่อย่ามันยังไม่ถึงจุดเข้าเราก็ยังไม่เข้า แต่ว่าอะไรจะเป็น trigger point ที่พี่ป๊อปบอกว่า เอาล่ะ มา ทุกคนกลับมาดูหน้าจอกลับมาเฝ้าหน้าจอได้แล้ว
ตอนนี้ให้ดูปริมาณการซื้อขายให้ดูปริมาณการซื้อขาย
เราจะไปเชียร์ใครมาซื้อดีล่ะพี่ป๊อป
คือตลาด
นี่ก็เงียบเหงาตบยุงมาหลายวันแล้วเนี่ย
เออตลาดที่มันซื้อไม่ง่ายขายไม่คล่องอ่ะตลาดที่มันซื้อไม่ง่ายขายไม่คล่องลูกค้าไม่เยอะอย่างเงี้ยเราเราเทรดเดอร์เหมือนพ่อค้านะคุณจอยนะอาชีพเทรดเดอร์คือซื้อมาขายไปนะคือซื้อมาขายไปแต่ว่าในตลาดลูกค้าไม่เข้าอย่างเงี้ยฮะเออเราก็ปิดร้านนอนเถอะเดี๋ยวลูกค้าเยอะๆเราค่อยไปเปิดร้านขายของอืม
อืม ค่ะ อืม เอออันนี้ก็จริงเนาะ volume น้อยมากเลย
ใช่ใช่ใช่หรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะลองไปดู Product อื่น นะครับ Product อื่นที่ดูแล้วอ่ะลูกค้าเขาไปรุมกันตรงนั้นไปเล่นพวกหุ้นที่อ้างอิงหุ้นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับก็อาจจะมีความคึกคักคึกครื้นบ้างนะครับแม้กระทั่งตอนนี้เองอย่างพวก
ค่ะ
SET ห้าสิบ Index Futures ก็แผ่วๆเงียบๆเนาะ
โอ้โหจะหลับอ่ะพี่
นะฮะ ใช่ทองคำนี่สองวันนี้ก็ยังเงียบๆเหมือนกันนะฮะยังแบบซึมๆโอเคเช้านี้อาจจะมีกระโดดลงมาบ้างแต่ตลาดบ้านเรายังไม่เปิดเนาะ
อืม อืม ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด
<laughs>
อ่ะ อันนี้เป็นภาพรวม แต่ว่า ไม่ได้บอกว่าให้ปิดจอแล้วออกไปจากตลาดนะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ได้แปลว่าออกจากตลาดแปลว่าบางครั้งเราอาจจะซุ่มมองนะครับหรือว่าเออให้น้ำหนักกับการ
อืม
ไปทำอย่างอื่นบ้างนะฮะแล้วก็ค่อยตั้ง alert ไว้แล้วรอเออ
ค่ะ
wait and see มั้งเขาภาษาที่เขาเรียกทั่วๆไปเขาบอกว่า wait and see เออ
อืม อืม ภาษาที่นักวิเคราะห์พูด แต่ว่า
เออ
ในระหว่างที่เรากำลังนั่งรอ พี่ป๊อปบอกให้ตั้ง alert แน่นอนว่าเราต้องทำการบ้านนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่านั่งรอไปเฉยแล้วตั้ง
ใช่
alert อะไรก็ไม่รู้
เออ ใช่ก็ต้องทำการบ้านนะฮะก็คือดูตัวไหนที่มันดูแล้วเอ้ยอันนี้ลุ้นได้อันนี้จับใส่
อืม
watch list ไว้ได้แล้วผ่านตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันอย่างเงี้ยครับผ่านตรงนี้ถึงจะสวย
เพราะ ใช
ก็ตั้ง alert ไว้เท่านั้นเลย
่ เพราะเอาจริงกดตั้ง alert เนี่ยดีนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีข้อจำกัดนะพี่ป๊อปว่าตั้งได้เท่านี้เท่านั้นนะ
อืม
นี่ตั้งไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> พอ alert มาไม่รู้เอ๊ะตัวไหนมันมันเตือนวะ
<laughs> มันมีให้ดู มันมีให้ดู แต่ว่าการที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วทำให้เราตั้ง alert ได้มันก็ดีเนาะ
<laughs> ใช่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 คือ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาพี่ป๊อปมา ตลาดไม่ ไม่เป็นใจก็ไม่เป็นไร แต่อย่างที่บอกไปว่าเราต้องหาหุ้นที่เข้าหน้าเทรดนะ มา มาดูกันอีกทีนึงว่า
อืม
ถ้าเราจะค่อยๆทบทวนไปเรื่องจริงอะทุกคนที่ตามพี่ป๊อปวันช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะเนาะ วันอาทิตย์ปกติ
อืม
ก็จะได้ไปแล้วล่ะส่วนหนึ่ง แต่ว่าวันนี้วันอังคารมาเจอกันในรายการ
อืม
เดี๋ยวทวนให้กับคุณผู้ชมด้วย ว่า
อืม
วิธีการที่จะดูแล้วก็ให้คะแนนของพี่ป๊อปเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนมีหน้าเทรดแล้วก็มีเงื่อนไขในการเข้านะคะ
อืม ใช่
ยิ่งเป็นตลาดแบบนี้นะพี่ไม่ไม่ใช่แบบว่าซื้อตัวไหนก็ขึ้นทุกตัวนะ ไม่นะ
อืม
ไม่ได้ซื้อตัวไหนเราอาจจะต้องนั่งแก๊กซิมอยู่นิดหน่อย
ใช่ อ่ะดูอย่างบนจอตอนนี้นะ
อืม
อย่างที่ทำการบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะจิบกาแฟสองหุ้นก็มองว่ากลุ่มแบงก์อะครับกลุ่มแบงก์น่าจะเป็นกลุ่มที่ดูทรงแล้วคิดว่าเอาละพอพึ่งได้ พอพึ่งได้เมื่อวานก็ perform พอสมควรนะครับในกลุ่มแบงก์นะฮะก็ไปดูพระเอกของเขาแล้วกันอย่าง K-Bank อย่างเงี้ยฮะ
อืม
K-Bank ถามว่าสวยไหมสวย อย่างนี้ฮะ ถ้าสมมุติว่าแผนของเราคือเรามีตัวนี้อยู่ อันนี้ก็เราก็ต้องดูแล้วว่าอ่ะอย่างเงี้ยทรงแบบเนี้ย PVM แบบเนี้ยเราถือได้อย่างสบายใจ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า price ก็ขึ้นนะครับ volume ก็มา momentum นะฮะ momentum ก็ขึ้นนะฮะ
อืม
PVM สวยแบบนี้ก็ถ้ามีอยู่ถืออย่างสบายใจ แต่บางคนบอกเอาโค้ชแล้วถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ต้อง
ไม่มีมงลงไปแล้วอ่ะพี่ป๊อป
ใช่ ถ้าไม่มีมันมันเกินจุดที่เราจะเข้าหรือว่าถ้าคุณจะเข้าคุณก็ต้องไปดูในแบบ time frame เล็กว่าเอ้ย time frame เล็กพอมี entry ไหมพอมี entry ไหมยกตัวอย่างนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างไม่ใช่ให้ไปเข้าเลยนะตัวอย่างดูตัวอย่างตรงนี้ครับอ่าอ๋อโอเคเขามีพุ่งย่อนั่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้ยืนไหมนะมี volume กลับเข้ามาอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าเออถ้าเราจะไปเข้าใน time frame เล็กเอาไม่เอา
อืมอืม
และในตลาดสภาพแบบนี้เราก็ต้องตัดสินใจว่าถ้าเข้าแล้วเราจะไปออกตรงไหนด้วยนะไม่ใช่ว่าเราหาแต่ทางซื้อหาแต่ทางเข้านะอย่างนั้นไม่ได้เรียกแผนแผนมันต้องประกอบด้วยอะไรฮะจุดเข้าจุด stop และคุณจะถือหุ้นตัวนั้นไปถึงไหนถือยังไงถึงเป้าออกหรือว่าเอ้ยเออมันเป็นจุดที่ถือแบบเออลุ้นให้มันไปต่อยาวๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมีแผนให้ครบนะครับไม่ต้องลอกแผนใครเอาแผนเราเองนี่แหละนะฮะเอาแผนเราเองเนี่ยแหละแต่เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเออตอนนี้ตอนนี้เขาพุ่งนะ
อืม ค่ะ
volume เยอะนะสวยจังเลยนะครับ time frame day เนี่ยมันมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะมันต้องเข้าตั้งแต่แถวนี้แล้วนะครับ
อืม
ย่องไปดูในหกสิบอ่าพอมีทางเข้าก็ต้องไม่ลืมว่าเราเข้าช้ากว่าเขาแผนของเราเป็นยังไง
ค่ะ
ชัดเจนแค่นะฮะก็ก็
โอ้ยอย่าอย่าท่องแต่หาคาถาหารูเข้าบอกพี่ป๊อปบอกให้ให้ท่องคาถาหารูเข้าลืมลืมไปว่ามันต้องมีรูออกด้วยนะ
ดูอย่างนี้ เออ <laughs> คือแม้ว่าจุดเข้าที่ดีทำให้เราถือได้เปรียบนะฮะแต่ว่าอย่าอย่าลืมว่าเออแผนออกเราเป็นยังไงเพราะว่าเรามาเรามาช้าแล้วอะนะเรามาช้าแล้วเออประมาณนั้นนะครับแล้วอย่างตัวอื่นๆอย่างเงี้ยครับเราก็หยิบมาทำการบ้านหยิบมาทำแผนได้ว่าอ่ะสมมุติตัวนี้ผ่านตรงไหนเราถึงจะกลับมาน่าสนใจให้เขากวักมือเรียกเราว่าเอ้ยพี่พี่จะขึ้นรถหรือเปล่ารถจะออกนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไล่ทำงานบ้านแบบเนี้ยไปเรื่อยๆคุณจอย
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอันนี้เป็นหุ้นที่ต้องบอกว่าเป็นมหานิยมในช่วง
อืม
ในช่วงโอ้โหต้องบอกว่าช่วงยาวนานพอสมควรสำหรับหุ้นกลุ่มแบงก์แต่คุณผู้ชมก็เอาไอเดียของพี่ป๊อปไปละกันว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าจริงๆไม่รู้ว่าอ่ะก็เล่นตามน้ำเขาไม่เล่นกลุ่มอื่นก็เล่นกลุ่มนี้ก็ได้แต่ว่าเข้าแล้วอย่าลืมกำหนดจุดในการออกด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอ้โหไม่ไหวพี่ป๊อปมันอยู่โซนบนแล้วเราก็ใช้ทักษะเดิมกลับลงมาหาโซนล่างแล้วก็
ใช่ อืม ใช่
ใช้วิธีในการให้คะแนนเหมือนที่พี่ป๊อปว่ามันยังพอมีไหมพี่
ใช่ <chuckles> พอมีไหมเหรอ มันมีแต่ว่า <tsk> มันดูไม่ค่อยแข็งแรงอะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าถ้ามันไม่แข็งถ้ามันแข็งแรงมันขึ้นไปแล้วพี่
เออ ใช่ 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 อย่าง อะ โอเค อย่าง อย่างดูตัวนี้นะ ดูตัวนี้นะ
อืม
สุกี้เนี่ยครับ ตั้งแต่เขาสู้รบตบมือกันมาสักพักหนึ่ง ดู ดูเขาสู้ได้นะ ดูเขาสู้ได้
อืม
ภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่มันกลายเป็นกลับตัวขึ้นนะ
อ่า
เออ แต่ถามว่าขึ้นมาระดับเนี้ย ถามใจเราว่าเรายังโอเคไหม เราจะกล้าเข้าไหม หรือเราจะรอให้เขาแบบลงมาลึกๆก่อน อย่างเงี้ยฮะ เราเราก็ต้องถามใจเราเองว่า
อืม
เออ ในภาพใหญ่มัน มันยังขึ้นได้นะ แต่ภาพเล็กมันไปสักพักหนึ่งแล้ว จุดเข้าของเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องพิจารณานะ ถามว่าทำการบ้านไหม มันต้องทำการบ้านเหมือนเดิมแหละ แต่ทำเสร็จแล้วตลาดพร้อมให้เราเฝ้า หรือเราควรจะตั้ง alert แล้วไปทำอย่างอื่น อันนี้มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากทำการบ้านคุณจอย
อืมถ้าดูแล้วไม่เข้าใจดูแล้วไม่แน่ใจแบบอันนี้ก็บอกว่าเออเออกราฟ week ดูดูดีนะมันแค่พักนะแต่ time frame day ขึ้นมาซะเต็มพิกัดละถ้าคุณผู้ชมดูแล้วไม่แน่ใจคุณผู้ชมเปลี่ยนตัวก็ได้นะ
เออ ใช่ หุ้นมีเยอะครับ นะฮะ หุ้นมีเยอะนะ อ่ะ อ่ะ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ สวยไหม สวย แต่สวยไปแล้วยัง
อืม <laughs>
โอเค ภาพ ภาพแบบเนี้ยฮะ มันคือ เอ้ย คล้ายจะกลับตัวใน time frame day นะ
อืม
แต่ถามว่าจุดเข้าสวยๆ จุดต้องบอกว่าจุดเข้าสวยๆนะ นะฮะ มันอาจจะสวยต่อไปก็ได้นะ เราไม่รู้ แต่จุดเข้าสวยๆ ที่ถ้าเป็นพี่ พี่จะเลือกเข้าอ่ะ มันผ่านไปแล้วไง
อ่า
มันผ่านไปแล้วนะ ถ้าจาก setup ของพุ่งย่อนั่งยืน ถ้าไม่เข้าตรงนี้ ไม่เข้าตรงนี้ ไม่เข้าตรงนี้ มันก็ต้องรอย่อนั่งยืนในรอบถัดไป
อืม
อย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่า เอ้ย เราจะข้ามตัวนี้ทิ้งไปเลยไหม ก็คงยังไม่ข้าม ก็จับใส่ watch list ไว้ การการจับใส่
อืม
watch list ทำได้สองอย่าง คือเราอาจจะสร้าง favorite ของเราแล้วใส่ไว้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตั้งเป็น alert ไว้ ว่าเออ ถ้าเขาย่อมาแถวไหนน่าสนใจ หรือเขาถ้า ถ้าเขาทะลุผ่านแถวไหน เราจะกลับมาดูเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือเมื่อใส่ watch list แล้วคุณจอย ตอนเย็นทำการบ้านก็เหลือบไปดูหน่อยว่าไอ้หุ้น watch list ของเราอ่ะ มันดูโอเคยัง มันควรจะกลับมาเป็นหุ้นที่ เออ อยู่ในพอร์ตเราหรือยัง อย่างเงี้ยครับ ก็หยิบมาดูสักนิดหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีทำการบ้านที่หลายๆคนทำ บางคนมองแบบนี้ครับ มองว่า อ่ะ หุ้นตัวนี้สวยนะ แต่ว่าเรากลัวจะซื้อไม่ทัน เรากลัวจะลืมเขา บางคนเขาซื้อไว้ร้อยหุ้น อย่างเงี้ยฮะ เออ
อืม
คือพอเรามีในพอร์ตอ่ะเราจะไม่ลืมดู
ซื้อไว้เพื่อการศึกษา
เออคือเขาซื้อซื้อเหมือนกับซื้อใส่พอร์ตไว้เราจะได้ไม่ลืมดูสมมุติอ่ะตัวนี้เซซะห้าบาทห้าบาทซื้อร้อยหุ้นมันก็คือห้าร้อยให้มันคอยเตือนเราเพราะถ้าสมมติว่าตกลงมันจะลงไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เจ็บเยอะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอยู่ในพอร์ตเพื่อให้ดูทุกวันตรงนี้มันก็แล้วแต่แผนแล้วแต่กลยุทธ์ที่เราไปปรับใช้เพราะบางคนเขาเออลืมอ่ะโอ้โค้ชตัวนี้ดูไว้ละแล้วมันลืมอ่ะผมเลยจัดแบบนี้เลยละกันซื้อมันร้อยหุ้นเลยโค้ชอ่ะก็เป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกัน
อืม ใช่แต่แต่พี่ป๊อปเชื่ออะไรอย่างหนึ่งไหมพอซื้อร้อยหุ้นปุ๊บนะหุ้นตัวที่ซื้อร้อยหุ้นอ่ะจะไป เร็วและแรงด้วย
<laughs>
<laughs> แต่แต่หุ้นที่ซื้อเยอะๆไม่ค่อยไป
เออ ไม่แต่อย่างน้อยเราได้ดูเราได้ดูทุกวันไงเพราะว่ามันอยู่ในพอร์ตเราใช่ป่ะเราจะไม่ลืมเขาเออเออ
อืมอันนี้จริงอันนี้จริง ค่ะ คุณผู้ชมถามว่าพี่ป๊อปตั้งอย่างหุ้นตัวนี้พี่ป๊อปตั้ง
นะฮะ
alert ตรงไหน
สองจุดครับ ถอยมาแถวแถวนี้ไม่ใช่ลอกนะเนี่ย
อืมอืม
<laughs> คืออย่างนี้โอเคไปดู time frame หกสิบเวลาสมมติจะจะทำการบ้านนะฮะเราก็ดูทั้ง
ค่ะ
day ทั้งหกสิบเนาะเราก็ดูว่าอ่าโอเคตอนนี้เราแช่งให้เขาถอยเนาะพุ่งให้แช่ง ย่อให้รอนั่งให้เฝ้าเข้ามายืนเฮ้ยแช่งให้เขาถอยก็ต้องตอบตัวเองได้นะเออให้ถอยมาเท่าไหร่ล่ะเราถึงดูจะโอเคก็มองว่าอ่าถอยลงมา test high เดิมตรงนี้ครับ ถอยมา test high เดิมแบบนี้โอเคนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติแกไม่ถอยแล้วนะหรือเราลืมดูเข้าไปก็คืออ่ะจะไปต่อเลยก็ต้อง new high อย่างเงี้ยครับก็คือตั้ง alert สองจุด
อืม
นะครับถ้าถอยมาแถวนี้นะฮะแถว high เดิมก็กลับมาดูเขานิดนึงนะครับหรือถ้าเขาทะลุ new high alert ดังก็เหลือบดูนิดนึงว่าเออมันดังจริงดังปลอมวะเราควรจะเอายังไงเออมันมีจุด stop ที่น่าสนใจไหมถ้ามีจุด stop ที่พึ่งได้อย่างนี้จะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่ที่แผนของเราเลยนะครับประมาณนี้เลยคุณจอย
อืม ตั้งพอจุดที่เรา mark ไว้ว่าเราจะตั้ง alert ตรงนี้อย่าลืมนะคะในสไตล์พี่ป๊อปดู volume ด้วยนะ ขอมี volume สนับสนุนด้วย
อืมถูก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 เพราะอย่างเงี้ยอย่างถ้าเราดูในใน
ในอย่างเงี้ย เออ
time frame หกสิบนะคุณจอยตอนที่เขาพุ่งขึ้นไปเออเขา volume สวยนะตอนนี้ก็อ่านว่า พักลงมาถูกปะ
อืม
ตอนนี้ก็อ่านว่าพักลงมาอย่าเพิ่งไปมองว่าเขาจะลงเลยมันไม่ได้ลงหรอกอืม
ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ volume เยอะเลยนะ
อืมใช่
อืม
พี่พี่ป๊อปทำการบ้านปกติจะเห็นพี่ป๊อปทำแล้วก็แล้วก็แชร์ให้กับให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยคือวันอาทิตย์พี่ป๊อปทำการบ้านวันไหน แต่ปกติก็ทำทุกวันเนาะ
คือโดยโดยปกติทำทุกวันแต่พอตลาดหงอยๆแบบเนี้ยครับตลาดหงอยๆแบบเนี้ยการบ้านมันก็เหลือไม่ค่อยมากครับเราก็จะโฟกัสเอาการบ้านจากวันอาทิตย์นะครับมาโฟกัสต่อมาโฟกัสต่อนะครับแล้วก็ดูว่าอ่าวันนี้มีตัวไหนที่มันดูน่าสนใจบ้างมีตัวไหนติดสแกนบ้างนะครับอย่างวันอาทิตย์เนี่ยทำทั้งตลาดแต่ถ้าสมมติวันธรรมดาช่วงนี้ก็จะดูเฉพาะที่ติดสแกนที่เราตั้งไว้พวกสแกนหุ้นที่กลับมายืนเหนือ
อืม อืม
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าได้หุ้นที่ ดูพักตัวจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดูจากสแกนให้เขาช่วยกรองให้แต่ถ้าสมมุติตลาดดูทรงกลับมาคึกคักยกตัวอย่างเช่นเอาละไม่หลุดพันสาม volume เข้ามาหกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นตัดสามวันติดอย่างเงี้ยครับอันนี้ต้องสแกนทั้งตลาดละนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าน้อยๆแล้วก็เออขี้เกียจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เออพี่ป๊อบช่วยใส่มาสักห้าพันสักหมื่นหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวพี่พี่จะเอาตังค์ที่ไหนใส่จ๊ะ
ล้าน
<laughs> พี่เป็นเม่าน้อยนะพี่เป็นรายย่อยย่อยและรายย่อยย่อย
อืม
อืม
<laughs> ต้องการตอนนี้ทุกคนบอกว่าพร้อมแล้วทำการบ้านพร้อมแต่ว่าขาด volume ไม่มี volume มา support
อืมลูกค้าไม่เข้า
อืมลูกค้าไม่เข้าแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมวิธีการของพี่ป๊อปไม่เคยเปลี่ยนนะ
<laughs> อืม อืม
สภาพตลาดจะเป็นไงก็แล้วแต่วิธีการไม่ได้เปลี่ยน ทำซ้ำๆย้ำๆเหมือนเดิมแล้วก็
ถูก ถูกถูก
จริงๆถ้าใครดูพี่ป๊อปเราจะรู้สึกว่าเออมันก็ง่ายดีนะแค่นั้นเอง การลงทุนไม่ต้องมีท่ายากนะพี่
จริง อืมจริงเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าคือตอนนี้หลักๆพี่ก็ใช้สองอย่าง PVM ถามคุณจอยพี่
อืมอืม
สวยไหม P สวยไหม V สวยไหม
สวย
M สวยไหม
สวย
สวยแต่ถามว่ามันพร้อมจีบพร้อมเข้าหรือยังก็ยังอ่ะมันพุ่งอ่ะ
อืม อืม
ถูกป่ะ
อืม
เออก็ต้องรอนิดนึงประมาณนี้เลยฮะก็เอาง่ายๆแบบเนี้ยสมมุติเขาไม่ให้เขาอยู่ๆเขาพุ่งพรวดขึ้นไป พุ่งพรวดขึ้นไปเราก็ต้องถามตัวเองว่าเอ้ยถ้าเรากระโจนเข้าตรงเนี้ยเราเสียเปรียบหรือเราได้เปรียบ การกระโจนเข้าเราไม่ได้ดูอะไรให้ท่วนถี่อยู่แล้วเราเสียเปรียบเราก็ปล่อยเข้าไปเราก็
อืม
แช่งต่อไป
อืม
คือถ้าหุ้นดีนะครับหุ้นดีหุ้นที่ไม่ได้รีบเลิกเล่นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็วันหนึ่งเขาก็ต้องย่อสวยๆมาให้เราเข้าเองทีนี้มันก็จะมีคนที่แบบเห็นค้านก็ก็มีคำถามมาว่าโค้ชอ้าวแล้วทำไมตอนที่สมมุติว่าโค้ชบอกพุ่งไม่ให้เข้าแล้วโค้ชมาเข้าตรงเนี้ยเออทำไมถ้าสมมติตอนผมเห็นมันพุ่งตรงนี้ผมเข้ากับมันก็ไม่ต่างกับโค้ชนี่หว่า
อืม
ถูกปะมาเข้าเนี่ยโค้ชมาเข้าแถวแถวแถวห้าบาทสิบห้าสมมตินะห้าจุดหนึ่งห้าผมเห็นมันตอนพุ่งผมกระโจนเข้าตรงห้าหนึ่งห้าเหมือนกันคำถามคือ แล้วตอนที่มันพุ่งไปทำไฮที่ห้าสองห้าแล้วมันถอยอะ ใจคุณฟูหรือใจคุณเสีย
โอ้แฟบไปแล้วพี่อืม
แล้วคุณมองไหมว่าคุณเข้าตรงนี้คุณ stop ตรงไหน ถูกปะ
อืมอืม
แปลว่าไม่มีแผนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามาเข้าตอนที่เขาพักตัวจบก็คือย่อนั่งและยืนอย่างเงี้ยเราเห็นจุด stop loss ที่ชัดเจนเราก็รู้ว่าโอเคถ้าสมมุติหลุดตรงนี้ยังไงก็น่าจะต้องปาทิ้งก่อนอย่างเงี้ยฮะคือการเข้าแบบชั้นเชิงการเข้ามีชั้นเชิงมีแผนเนี่ยมันมันมันทำให้เรารู้ว่าว่าถึงตรงไหนเราต้องทำอะไรแต่ถ้าสมมติเข้าโดยที่ไม่มีแผนเลยเราก็จะต้องคอยถามคุณจอยคะถามอาจารย์ให้หน่อยหุ้นตัวนี้
ค่ะ อืม
stop ตรงไหนนะฮะกว่าอาจารย์จะตอบนี่มันอาจจะไหลลงไปข้างล่างแล้วจริงไหม
จริงจริงอืมไม่ทันการไม่ทันการแต่ว่าเวลาคุณผู้ชมคุณผู้ชมตื่นเช้านิดนึงนะแล้วเราเจอกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าตัวเองอาจจะใช้วิธีการหรือว่าแผนการเทรดแบบไหนตื่นเช้ามาทำให้เสร็จก่อนที่ตลาดหุ้นจะเปิด
อืม
จะได้พร้อมนะคะในส่วนของการ
ใช่ใช่
action ณหน้างานนะคะ
ถ้าทำตอนเย็นได้ทำไว้ก่อนทำตอนเย็นได้ทำไว้ก่อนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยทำแล้วไม่แน่ใจอ่าอยากจะมาฟังนู่นฟังนี่ก็มาเจอคุณจอยตอนเช้า
เออเออ ได้เลย
นะฮะมา confirm ความคิดเราสักรอบนึง
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ป๊อป
<laughs> ครับยินดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ